สวัสดีครับช่างแคปตันช่างนาวานะฮะคลิปนี้เรามาเปรียบเทียบนะฮะสำหรับตัว รถหัวลากนะฮะของ SCANIA นะครับสองสเกลสเกลแรกนะฮะก็สเกลหนึ่งต่อสิบแปดนะฮะคันนี้แล้วก็สเกลตัวพี่ใหญ่ของเขาคือหนึ่งต่อสิบสี่นะตัวนี้เป็นตัวแค่หกล้อนะฮะตัวนี้เป็นตัวสิบล้อ นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวนี้ของของแคปตันก่อนนะครับว่ามีช่วงล่างเป็นยังไงนี่ช่วงล่างเป็นแบบนี้ นะครับ
แม่หัวเปิดไม่ได้
อ่ะเปิดเสียงครับแคปตันครับเปิดมีเสียงไหมของแคปตัน นะครับ นี่มีเสียงเครื่องยนต์นะอ่า SCANIA วี แปด นะเปิดเสียงได้เปิดไฟได้ นะครับ อ่าแล้วขับเคลื่อนก็จะขับเคลื่อนสองล้อหลังอย่างนี้เดินหน้าครับนี่ แบบนี้สองขาหลัง อ่ะมาดูพี่ใหญ่กันบ้าง พี่ใหญ่ฟังคันนี้นะเป็นงานของทาเมย่าแท้นะฮะ เป็นงานของทาเมย่าแท้ซึ่งมีอุปกรณ์เนี่ยไม่ทำตัวนี้นะฮะเป็นงานแท้ของทาเมย่านะฮะก็จะมีตัวเห็นไหมนี่มันนี่คือมอเตอร์สั่นพี่วายไหมครับนี่คือตัวมอเตอร์สั่นเหมือนกับรถจริงเลยมันจะสั่น
ข้างหลังมันทำลำโพงก็อยู่
อ่า โอเคนี่นี่ปิด นะครับแล้วเราสามารถที่จะอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะอ่า ลองเครื่องนะใส่เข้าเกียร์ว่างเราตั้งยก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 นี่ไว้นะครับเอาพี่วาก็ดันดันนี่ดันลงล่างก่อนดันข้างแล้วก็ดันคันเร่งขึ้นบนบน นี่ นี่ก็คือเขาเรียกว่าเบิ้ลเครื่อง เพื่อปล่อยปล่อยปล่อยปิดก่อนปิดก่อน อ่า เนี่ยนี่คือล้อมันจะหมุนใช่ไหมครับแต่ถ้าพี่วาจะเบิ้ลเครื่องพี่วาต้องเอานี้ลงก่อน อ่ารถกดค้างไว้นะแล้วเบิ้ลเครื่อง บึ้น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 นะ ถ้าว่าปล่อยอ่ะมันจะหมุนเดินหน้าเลยนะครับตัวนี้ครับแล้วบีบแตรยังไงครับพี่วาบีบแตร นี่มีมีบีบแตรด้วยนะ อ่าแล้วเวลาเวลาเปิดไฟนะฮะต้องเลื่อนตัวนี้ลงก่อนครับพี่วาอ่าแล้วเปิดไฟแบบนี้อ่าแล้วนี้หลุดครับเดี๋ยวใส่ให้อ่าเปิดไฟครับพี่วา อ่าไฟไฟตัดหมอกนะฮะแล้วก็ไฟหน้าอ่าแบบนี้นี่คือเปิดไฟ นะครับแชสซีของเขานะฮะเป็นแชสซีเหล็กนะฮะแต่ตัวนี้ครับ แชสซีแบตเหล็กแล้วก็ใส่แบตเตอรี่อยู่ด้านใต้นะฮะชุดเกียร์เขามีสามเกียร์ อ่ามีสามเกียร์พี่ว่า อ่าเดี๋ยวตั้นยกรถไว้หน่อยครับยกนี้ไว้เดี๋ยวพอจะสอนพี่ว่าก่อนนะถ้าสมมุติว่าเราเข้าเกียร์หนึ่งเข้าเกียร์หนึ่งก็มาแบบนี้พี่ว่ามาปุ๊บแล้วก็เรือนี่นี่คือเกียร์หนึ่ง อ่าแล้วเกียร์หนึ่งพอแล้วแล้วเกียร์สองนั่นคือในเกียร์สองส่วนเกียร์สาม มันมีสามเกียร์เลยเพิ่มความแรงสามเกียร์ อ่าแล้วเบรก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 
ตอนเกียร์หก
มีตึกเมมีสามเกียร์นะฮะนี่สวิตช์ปิดเปิดของเขาอยู่นี่นะแล้วก็สามารถเปิดเสียง volume ของเขาได้อยู่นี่นะครับ ตัวนี้ก็สามารถไปต่อ อ่านี่แหละนี่เปิดเครื่อง โอเคเนี่ยคือนี่คือฟังก์ชันนะครับที่ให้ดูนะฮะสำหรับตัวงานของตัวทาเมย่า เดี๋ยวสั่นนะครับเนี่ย นะครับไม่ใช่โต๊ะสั่นนะครับ ตัวรถมันสั่นนะมันจะมีฟังก์ชันไหนตัวมอเตอร์หมุนหมุนมอเตอร์หมุนสั่นอยู่ ตัวนี้ไม่สั่นนะฮะตัวนี้ก็คือเป็นตัวเดิมๆนะครับ ที่ตัวหัวลากหนึ่งต่อสิบสี่หัวลากหนึ่งต่อสิบสี่ก็จะใส่หางหนึ่งต่อสิบสี่นะฮะหัวลากหนึ่งต่อสิบแปดก็ต้องใส่หางหนึ่งต่อสิบแปดนะฮะไม่สามารถใส่ด้วยกันได้นะครับ ตัวนี้มันเลื่อนได้ใช่ไหมครับของแคปตันนะครับ
เป็นอัตโนมัติ
อ่าเลื่อนอัตโนมัติใช่ไหมนี่มันเลื่อนแบบนี้ นี่เขาเลื่อนได้เนาะ
ห้ามดังเสียงแก๊ก
นะครับแบบนี้อ่าลักษณะอย่างนั้น อ่า ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวล็อกหางสามารถใส่ servo นะสามารถใช้ล็อกหางได้แล้วก็มีตัวนี้นะครับ เวลาเราเอาตัว
เสียง
หางมาเสียบมันก็จะมีเสียงใช่ไหมครับช่างนาวะโอ้ไม่เสียงแบบไหนครับ
หางดูโน่
อ๋อโอเค อ่ะ เวลาดับเครื่องจะยากหน่อย ดับเครื่องนะครับ พี่วาก็เลื่อนตัวนี้ไปก่อน เลื่อนตัวนี้มาด้วย อ่า แล้วก็ แล้วก็เลื่อนลง อ่า เลื่อนเลื่อนแบบนี้ เลื่อนแบบนี้ แล้วก็เลื่อนนี้ลงค้างไว้ นั่นแหละดับเครื่อง นะดับเครื่องจะยากหน่อยนะครับ มีฟังก์ชัน สตาร์ทเครื่องดับเครื่อง ถ้าจะสตาร์ทเครื่องนะครับต้องเลื่อนมาเข้ากลางก่อน ตัวนี้เข้ากลางด้วย อ่า เข้ากลางทั้งคู่ อ่า สตาร์ทเครื่องครับ ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่แบบนั้น อ่ากดข้างล่าง อ่า เดี๋ยวนะ โอเค ฟังก์ชันเยอะมากนะครับสำหรับตัวนี้ต้องเรียนรู้ โอเค อ่าละ อ่ะดับเครื่องเรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับตัวทามิยานะครับ ตัวนี้เป็นงาน Japan แท้นะฮะทำสีก็เป็นของอ่า Japan เลย แล้วก็วางรถนะครับตั้นแล้วก็การเดินสายเห็นไหมครับ นี่ดูการ mark การเดินสายนะครับ ถ้ามาต่อก็บอกว่าต่อยากเหมือนกันนะสำหรับตัวนี้ครับ
ยากมาก
นี่ฮะมีสายของเขานะฮะ
ไม่ต้อง
Made in Japan นะครับสำหรับตัวนี้ครับ
เรียนรู้
จะเป็นชุด control ของเขาในหัวใจหลักนะฮะ เอ็ม เอฟ ซี ศูนย์สาม เนี่ย Euro Style ตัวเนี้ยนะครับ หัวใจหลักของเขา
แล้วก็มี
นะครับ คันนี้ถ้าเป็นมือหนึ่ง นะครับ มือหนึ่งแกะกล่องใหม่ๆเลยเนี่ยก็อยู่ประมาณสี่หมื่นเก้านะฮะตัวนี้นะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นลูกค้ามาให้ฝากขายมือสองนะครับ สภาพดูนะไม่มีลงไม่มีรอยก็คือว่าไม่ค่อยเล่นนะไม่เล่นเลยด้วยซ้ำนะครับ ตัวจะทงจะซีครับ สภาพเหมือนใหม่นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับช่างนาวารู้เรื่องยังครับ ชอบไหมครับตัวนี้
ค่ะ
โอเค bye bye ช่างแกตัน bye bye ช่างนาวา bye bye สวัสดีครับสวยๆสวัสดีครับ